Happy New Year ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้มา Vlog One Day กับปีใหม่เริ่มต้นวันแรก First Day ของ Years เป็นยังไงบ้างไปดู เริ่มต้นวันปีนี้happy มาก เพราะว่าได้กินสิ่งที่อยากกินแล้วก็ดูซีรีส์ไปเพลินๆ มาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ลองสั่งเป็นดัลโกน่ากาแฟนะคะ
ค่ะ
ปกติจะเป็นกินแต่กาแฟดำแต่ว่าครั้งนี้อยากกินอะไรหวานๆจิตจะได้แจ่มใส ซึ่งหวานสมใจมาก หวานจนแบบโอ้หวานได้กินหมูปิ้งแบบร้อนจี่ที่อร่อยมากเป็นหมูปิ้งที่รักมากร้านบูตะค่ะ
ก็ได้
กินไปดูซีรีส์ที่แบบม่วนจอยสุดๆ ไปเลย happy แบบสุดๆ แล้วก็แวะมารีวิว lip tint ของพี่แอมนะคะ แบรนด์แทมบอกเลยว่าล้างไม่ออกเช็ดไม่ออกไม่รู้จะรีวิวยังไง แล้วมี หก สี โอ้โห สีทับกันไปหมด
และ
ความฮาวันนี้คืออะไรรู้ป่ะเพิ่งต่อแอปได้แล้วชั่งน้ำหนักดูดู body เธอ body สามสิบแปด บ้ามาก แล้วก็เดินทางไปที่เซ็นทรัลอีสต์วิลไปตามนัดของเรานะคะ ความฮาก็เกิดขึ้นตั้งแต่เข้าห้างเลย หมุดรองเท้าหลุดจ้าเพราะว่าติดกับบันไดเลื่อนเมื่อกี้แหละ และเราก็ได้เจอเพื่อนของเราแล้วนัทชาชาผู้ยังไม่รู้ว่าวันนี้เราเอาของมาเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ความพีคก็คือมาเจอเพื่อนแบบเซอร์ไพรส์มาก ไม่ได้นัดหมายมาร้านเดียวกันที่ห้างเดียวกัน และเวลาเดียวกันเธอตลกมากสรุปก็คือนั่งโต๊ะเดียวกันไปเลยจบ และนี่ก็คือของขวัญวันเกิดที่เราให้นัชชา เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของนัชชา และมีการยื่นหมูยื่นแมวเกิดขึ้นนัชชาให้ของขวัญปีใหม่ด้วยค่ะ เป็นขนม และกล่องสุ่มวันนี้ดิฉันเป็นคนจับให้นัชชาและได้คุโรมิที่นัชชาชอบ ดวงมันจึ้งดวงมันปังตั้งแต่ต้นปีอะเธอเอาอะไรมาหยุดก็ไม่ได้แล้ว เหมือนกับจานต้มปลานี้ที่ใหญ่เบ้อเร่อชนิดที่ว่าทุกคนเดินผ่านคือช็อกในความใหญ่ของน้อง แต่อร่อยจริงฟินมาก มื้อนี้ก็คืออร่อยทั้งอาหารแล้วก็บทสนทนาแล้วก็ผู้คนเลยทุกคนอิ่มเอมใจมาก แล้วก็เดินไปเดินมาเจอร้านกาแฟนะคะ แล้วก็เจอกาแฟเยอะมากแล้วมันมีแรงด้วยทุกคน แต่ราคาแรงมากก็สั่งเป็นแบบกาแฟดริปเย็นนะคะ ที่เราชอบกิน แต่เธอน้องสมมงจริงว่ะ คืออืมปังอะฉ่ำและจุยซี่มาก แล้วก็เดินเล่นต่อกับเพื่อนๆนะคะ เจอน้องหมาน้องแมวเยอะมาก แล้วตลกมากคือลิชชี่กลัวแมวจากเหตุจากลูกที่ฉันเคยตบลิชชี่ไว้นะคะ ทุกคนหลอนไปเลย แล้วก็มาแอบจ้องดูบันไดเลื่อนแป๊บหนึ่งก่อนกลับว่ามันมีหมุดของฉันโผล่มาไหม แล้วก็ไปส่งนัชชาที่บ้านเป็นอันจบ แล้วก็กลับมาเจอที่บ้านว่ามันมีหมุดสำรองจ้า สามีก็ทำการซ่อมให้นะคะ และรุ่นน้องที่ไม่ได้เจอกันหนึ่งปีก็ได้มา meeting กันแบบสนุกมากม่วนจอยสุดๆค่ะ เธอคิดว่ามันจะมาแป๊บเดียวไหม มันเป็นไปไม่ได้แน่นอน และแน่นอนค่ะว่าวันนี้จบด้วยตอน หกโมงเช้าเข้าสู่วันที่ สอง มกราคมค่ะ หลังจากไปส่งน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วแน่นอนก็เป็นเวลานอนของเรา เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะเด็กๆจ๋า แต่บอกเลยว่าเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ที่มีความสุขแบบสุดๆ อิ่มเอมทั้งอาหารอิ่มเอมทั้งคนที่เจอแล้วก็เรื่องราวที่เจอในวันขอบคุณวันนี้มากที่เปิดปีมาได้สุดปังค่ะ